เอาละครับขอกราบสวัสดี คนดูทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมในช่อง Regene_slot มา ไหน ขอลองแบบว่าทดลองโง่ๆหน่อยสิว่า ซื้อ10ไม้เนี่ยมันจะกำไรเท่าไหร่ นะทดลองแล้วโง่ๆรายการใหม่ ทุนที่เอาเข้ามาก็ 7,000 ครับซื้อที่เบ็ด10 บาท ราคา750มันคงจะไม่จ่ายทุกไม้หรอกมันก็ต้องจ่ายคืนมาบ้างแหละ อ่ะรอ ไม้แรกไปก่อนเลย เรียงสวยมาก ก็จะมา ดูนะครับว่า ได้เท่าไหร่โดนเท่าไหร่ ผลสรุปสุดท้ายตอนจบแล้วเนี่ย จะได้กำไรหรือเปล่า10 ไม้ ไอ ซื้อเนี่ยถ้าเกิดว่ามันแบบขาดทุน ยังไงอะ ไม้ขาดทุนมันก็ต้องมากกว่าไม้ได้กำไรอยู่แล้วล่ะครับแต่แค่ว่า พอตอนจบแล้วเนี่ยซื้อครบ10 ไม้แล้วเนี่ย เราจะมีกำไรหรือเปล่า ไม้หนึ่งผ่านไปเอ้ยเมื่อกี้เท่าไหร่วะไม่ได้ดู ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมัน อ่ะไม้แรกแพ้ เลยอะ ไม้แรกโดนก่อนเลย อันนี้ก็มาต่อไม้ที่2นะครับ อ่ะขอเดาเล่นๆ ขาดทุนสัก7ไม้กำไรสัก3ไม้ไหม น่าจะได้นะ ถ้าไม่ผิดนะ เดี๋ยวก็จะดูนะครับว่า แต่ละไม้เท่าไหร่เท่าไหร่ เคว่ะ มีอะไรต่อไหมมีเจ มีอะไรอีกไหมเพชร ลงปิดช่องไปหน่อยนะ ถูกแล้วเนี่ย เอาวะ กำไรไม้แรกมาแล้ว อ่ะ กำไรไม้แรก เพชรดอกเพราะเพชรดอกเมื่อกี้เนี่ยนะครับ กำไรมาเลย อ่ะ ไม้ที่2 1182อ่ะโอเค <coughs> ต่อไปไม้ที่3เลย PG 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 ทำเรื่องว้าว เหมือนจะหมดแล้ว เพิ่งได้8 บาทนะครับ อ่ะ ได้มาอีก50มีเพชรมีไบโคเวอร์ อ่ะเพชรไบโคเวอร์อีกทีซ้ำให้อีกทีมีเคมา มีอะไรได้ไหมเชอรี่ เอ้ยเชอรี่มา ถ้าเชอรี่มาดอกนี้น่าจะได้กำไรนะ เชอรี่เต็มไปหมดเลยครับ อ่ะ ไม้ที่3 386 บาท ไปต่อ ต่อไป ไม่ได้หวังว่าจะกำไรแบบเยอะแต่ว่าแค่หวังว่า มันจะมีกำไรแบบเบิ่มเบิ่มสักหนึ่งไม้ปะ ใน10ไม้เนี่ย แบบสัก 400-500 เท่าอย่างเงี้ยเพชรเยอะมากแต่ไม่มีตัวคูณ น่าเสียดาย นะครับ เป็นที่น่าเสียดายจริงๆเลยเชียว405 405ซื้อ750จ่าย405ต่อไป ไม้ที่5นี่ซื้อมา4ไม้ ก็ได้กำไรไปไม้เดียวนะครับที่เหลือก็ เจ๊งยับยับเลย <coughs> และกำไรก็ไม่ได้จะกำไรเยอะ <coughs> กำไรอยู่400ครับกำไรอยู่400เลมอน1ได้ปะ เลมอน1โอ้โห เพื่อน เลมอนเต็มไปหมดเลยอะ ทำไมไม่ให้อ่ะ ทำให้อยากแล้วก็จากไปนะ แล้วก็เบ้าหมด เลย430อ่ะต่อไป <coughs> ซื้อมา5ไม้ เจ๊ง4กำไร1อันนี้คือสถิติล่าสุดนะครับเจ๊ง4กำไร1อ่ะ ไม้ที่6ว่าไง โอ้เชอรี่มันเต็มไปหมดเลยวะ ทำไมมันไม่ได้วะ ไม่ไหลเลยนะครับดู ทรงแล้วไม่ไหลเลย ว่าวก็ว่าวเยอะพอจ่ายก็ไม่ไหลครับ ก็ ทำอะไรไม่ได้ มองได้อย่างเดียว อ่ะ108 บาท ไม้ที่6 108 บาท มุ่งหน้าสู่ไม้ที่7เฮ้ย scatter มันเรียงขึ้นวะหรือว่าแบบมันจะกำไรแบบยิ่งยิ่งขึ้นไปวะไม้นี้ อ่ะ มีโอกาสมีโอกาส ไหลด้วยเป็นไง เจว่าไงตัวง่ายๆ ตัวง่ายๆก็ให้ไม่ได้เลย อ่ะ นี่อ่ะ มี ไหลต่อว่ะไหลยาว864 บาท ว่ายันจบไหมเนี่ย อ่ะ จบปะ โอ้โห ให้ดอกเดียวจริงๆ ครับ อ่ะไม้ที่7ผ่านไป ต่อไปไม้ที่8เอาว่า สถิติ อาจจะตรงตามที่คาดก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ซื้อไป7ไม้ครับกำไร2ไม้ เพราะว่าผมเดาสถิติไว้ 31ไงเอ้ย31 31ที่ไหน37เดาไว้37ก็คือกำไร3ขาดทุน7นี่แหละ อ่ะ เลมอน1ได้ไหมอะเลมอนอะ เลมอน1อะ โอ้ไม่ได้ว่ะ โอ้มานี่หนักเลยนะครับ292อ่ะ ไม้ที่9ต่อเลยต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลยไม้9ต่อเนื่องเลย <coughs> มีเคเบาๆแล้วก็ว่าว มีไบโคเบอร์เบาๆโคเบอร์ทุยไบโคเวอร์ ไบโคเบอร์เฉย เรียบร้อย เรียบร้อยเลย 135หนักกว่าไอ้292อีก อ่ะไม้สุดท้าย ซื้อไป9ไม้นี่ขาดทุน7กำไร2นะครับ อ่ะถ้าเกิดไม้นี้ กำไรไม้นี้แหละ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะแตกสัก พันกว่าเท่ามั้งไม้เนี้ย ไม้เนี้ยน่าจะแตกประมาณพันกว่าเท่าครับ มันจะแบบ cover แบบทุกอย่างกลับมาหมดเลยไงพันกว่าเท่า อ่ะ อีกที อีกที ระฆังหนึ่ง เอระฆังหนึ่ง ระฆังหนึ่ง โอ้โหไหลแบบ สุดยอดมาก โอ้โหไหลไม่หยุด น้ำหมดตัวแล้วเนี่ย โหไหลเยอะว่ะเสียดายเมื่อกี้นี้ไม่ได้ระฆังนะ อ่ะไหลต่อเปล่า โอ้เรียบร้อยครับว้าว เฮ้ย ทายถูกอะครับ ทายถูกว่า ก็ ตอนนี้ก็กำไร1ไม้2ไม้3ไม้กำไร3ไม้ ขาดทุน7ไม้โอ้โห อย่างกับผู้รู้ มา ในเมื่อ ซื้อแล้ว โอ้ไม่ได้ว่ะต้อง60อ่ะไป 4,500 <coughs> อ่ะครับมาสรุปกัน สุดท้าย สรุปที่ขาดทุนนะครับสรุปที่ขาดทุน มาจบกัน ให้รู้ผลไป อ้าว อะไรนี่ มันก็หน่วงไม่ได้นะเว้ย อ่ะ มา กลับมา ไหลป่ะ มีไหลพลิกอีกป่ะ ไหลป่ะ เงินกูดิที่ไหลอ่ะ เฮ้ย บวก2 scatter ว่ะ เอาว่ะ เพชรเคอะไรก็ได้ ขอสักตัว โอ้โห ลง เพชรแนวตั้ง มึงลงเพชรแนวตั้ง เพชร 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 อ่ะ ไหลได้ปะ โอ้ไม่ไหลครับ ทำทรงเหมือนจะแตกนะ แตกในมา อุตส่าห์ได้ scatter เพิ่มตั้ง2ตัว ทำทรงเหมือนจะดี แต่เหมือนเดิม ครับ ทำทรง ดีแต่ทรงอ่ะ ดีแต่ทำทรงอ่ะ ไอเวน สุดท้ายกูขาดทุนเหมือนเดิมเลย ไม่น่ารอดนะ ไม่น่ารอด ก็คงจะจบ scatter บวก1ตัวว่ะ ก็คงจะจบที่หมด อือฮึ เสียดายเมื่อกี้เนี่ย ไอ้ช็อตเพชรเนี่ย ถ้ามันมาลงข้างหน้านะครับ ผมว่า คงจะได้กำไรแหละ เมื่อกี้นี้วายเยอะด้วย มีตัวคูณด้วย แม่งเหลี่ยม เกมเหลี่ยม PG เหลี่ยม เหลี่ยมหนาเตอะ เอาว่าหมดซะ เออ ไป มันคงจะ ไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ ในเมื่อซื้อไม่แตกนะ ไหนลองปั่นเองดูซิ ปั๊บปั๊บปั๊บยังไง เข้าป่ะอีกหนึ่ง 5 ทีสุดท้ายหมดเรียบร้อย โอเคสบายใจ เรียบร้อยครับก็ทดลองให้ดูแล้ว 10 ไม้กับการทดลองโง่ๆนี่จะเป็นซีรีส์นะครับก็จะทำต่อไปเรื่อยๆถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายสวัสดีครับ